สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่านยินดีต้อนรับสู่รถเมย์ซอร08ราชดาพานุษเพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดให้ความสนใจชมการสาธิตความปลอดภยัยบนรถเมย์ด้วยค่ะรถเมย์ของเราปกติมีทางออกหนึ่งประตูแต่ถ้ากรณีฉุกเฉินท่านสามารถปิ้นออก Emergen c y Exit ที่ใกล้ที่สุดได้ทันทียานพาหนะของเราเป็นแบบปรับอากาศด้วยลมออร์แกนิกและเรายังมีพัดให้บริการในชั้นอีโคโนมีมีพัดอตโอตเมิติในชั้นบิสเนส และมีแอร์พกพาในชั้น f ฟ r ร์สคลานอกจากนั้นบนรถของเรายังมี In อินฟอ e n t อ r เ a นเ m นต์หลังเบาะทุกท่านค่ะท่านสามารถรับชมและมีส่วนร่วมได้ตามอัธยาศัยค่ะหากผู้โดยสารไม่อยากสละที่นั่งให้เด็กคนชลาและสตรีมีครันเราก็มีผ้าเพิกเฉยไว้บริการหรือถ้าผู้โดยสารต้องการหลับในระหว่างทางจริงๆป้ายห้อยคออาฉริยะก็มีให้บริการเช่นกันค่ะ ทางเรามีบริการของว่างให้กับทุกท่านระหว่างเดินทางเมื่อรับประทานเสร็จแล้วสามารถเลือกทิ้งได้ตามปัิยาสัยคนไทยเป็นคนง่ายๆค่ะในขณะรถเข้าหรือออกจากป้กายกรุณาปิดเครื่องมืออ e ิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดค่ะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือแล็ปท็อปทีวีเครื่องเสียงแอร์หรือตู้เย็นในกรณีที่มีช่างกดขึ้นมาปะทเข้าใจด้วยความรุนแรงเสื้อก่อกันกระสุนจะอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน ในกรณีที่รถดยสารของเราทําความเร็วสูงสุดแล้วพระเครื่องจะหล่นลงมากาุณาคล้องคอและปรับสายคล้องให้กระชับหากท่านเดินทางกับเด็กกาุณาคล้องคอให้ตัวเองก่อนจึงจะคล้องให้เด็กจากนั้นค้อสวดคาถาชินนามันชอนอย่างพร้อมเพียงกันหากท่านต้องการความช่วยเหลือหรือข้อมูลเพิ่มเติมพอ่อไปเลยเร้วขัหลังตามเราเร็วอ๋อรู้แล้วไปล,ลงไหนเนี่ยพูดไปห้าร้อยป้าไม่มีทองหรอกสิบสองบาทพี่ไ,ไม่ต้องกรนพี่ยังไง อ้อาวตรงไปเลยตรงไปตรง,งไปอ้าวชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อยเร็ว